วันนี้มาสอนออกกำลังกายนะคะ เรามาสวยกันนอกจากหน้าสวยนะคะ จะด้วยกานิเย่หรืออย่างไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้เทคนิคการปั้นก้นเด้งนะคะ จากยางยืด พี่รุ้งเรียนรู้จากประสบการณ์นะคะ ขอแชร์แบ่งปันนิดนึง ห้าชิ้นนี้นะคะ ใช้เงินซื้อไปประมาณ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ จะมีแรงต้านดูที่จุดนะคะ เห็นไหมคะ จุดเยอะสุดแรงต้านจะมากสุดนะคะ จุดน้อยสุดแรงต้านจะเบา เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เหมาะกับการคล้องที่ตาตุ่มนะคะ แล้วก็เตะขาได้ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แต่ไม่เหมาะมาบริหารส่วนอื่น เนื่องจากว่าน้ำหนักค่อนข้างเบาเนาะ เพราะเราใช้แรงต้านจากยางยืดเพื่อสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อให้กับสะโพกของเราขณะที่เตะขานั่นเองนะคะ ชิ้นนี้โอเคสำหรับพี่รุ้งนะคะ ถือว่าชุดนี้ทั้งห้าชิ้นใช้ได้ แต่มาปั้นก้นเด้งโดยเส้นนี้นะคะ จะเปรียบเทียบให้เห็นกับยางยืดที่เป็นผ้า เห็นไหมคะ อันนี้แรงต้านจะหนักสุด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสภาพเป็นยังไง บอกเลยว่าพี่รุ้งบาดเจ็บ ใช้ชิ้นนี้ทีไร พับสะโพกนะคะ ทำท่าสควอตแล้วกางออกนะคะ เห็นไหมคะ จะรู้สึกได้ ยางยืดจะปลิ้นขึ้นมาแบบนี้เลย ทรมานมาก เจ็บด้วยนะคะ ท่าที่สองที่พี่ลุงใช้ประจำนะคะ เหมือนกันเลยเห็นไหมคะ แล้วเราจะปั้นสะโพกได้ยังไง มันปั้นไม่ได้นะคะ นี่แรงต้านขนาดสูงสุดแล้ว ถ้าใครอยากจะลองดูก็ได้ ชุดนี้ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท เส้นนี้นะคะ ตกวันละสองบาท หนึ่งปีก็คุ้มแล้วนะคะ เดี๋ยวลองทำดู พับสะโพกก่อนนะคะ เพื่อจะได้ก้นแล้วได้ต้นขาด้วย เราย่อลงกลางออกเห็นไหมคะ เราจะทำเป็น ยี่สิบ ครั้งก็ไม่มีปัญหา เพราะว่ายังยืดค่อนข้างหนานะคะ แล้วทอด้วยผ้า ข้างในก็จะมียางอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวดูท่านี้นะคะ เนื่องจากว่าฟิตเนสปิดเนาะ เราก็ต้อง apply นะคะ ลงทุนทั้งทีก็ต้องให้คุ้ม แนะนำว่าชิ้นนี้เป็นทางเลือกนะคะ สำหรับคนที่สนใจทักไลน์มาได้เลยค่ะ มีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะ พี่ลุงบอกเลย สควอตนะคะ ใช้ได้อย่างยิ่ง ถ้าปั้นก้นเด้งพี่ลุงลงไปทั้งหมดแล้วนะคะ แต่วันนี้มาสาธิตให้ดูว่าคุณภาพยางแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ เป็นยางยืดที่มาจากยางแล้วแรงต้านที่สูง กับยางยืดที่เป็นผ้า สนใจทักไลน์มาได้เลยนะคะ